สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูสิรินภาในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเปิดภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 นะคะ วันนี้นะคะเป็น คลิปแรกของภาคเรียนนี้นะคะ โดยคุณครูจะเริ่มจากการคัดลายมือก็คือต่อจากหลักภาษาเดิมของเรานั่นแหละค่ะ เราจะเรียนเรื่องคัดลายมืออีกหนึ่งรอบนะคะ คุณครูขอชี้แจงเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์นะคะสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมให้นักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ จะมีสอนวันอังคารและวันศุกร์ในชั่วโมงที่ 1 ก็คือ 9 โมงถึง 10 โมงนั่นเองนะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านการเรียนออนไลน์ นักเรียนสามารถดูคลิปที่คุณครูอัดให้นะคะ ใน YouTube นะคะ คุณครูจะอัพขึ้น YouTube ทุกอาทิตย์ที่มีเรียนนะคะ ทุกวันที่มีเรียนนั่นเองนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ใส่ใจตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเปิดโรงเรียนได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ยังแพร่ระบาดอยู่ เป็นจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ลพบุรีก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ ที่ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนออนไซต์ที่โรงเรียนได้นะคะ นักเรียนบางคนนะคะได้ยินยอมมาโรงเรียน แต่โรงเรียนก็ไม่สามารถเปิดได้นะคะ คุณครูก็เสียใจไม่ได้เจอนักเรียนนะคะ แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ นักเรียนก็ต้องทำหน้าที่ของนักเรียนคือเรียนนะคะออนไลน์นะคะ บางคนเรียนออนไลน์ไม่ได้จริง on demand ก็คือดูคลิป บางคนบอกว่าโอ้ on demand ก็ไม่ได้ออนไลน์ก็ไม่ได้เลยนะคะ แก้ปัญหาก็คือเรามีแบบฝึกใช่ไหมคะ เรามีแบบฝึกหัด เราก็คือ on hand นั่นเอง เราก็ศึกษาแล้วเราก็ทำแบบฝึกควบคู่กับหนังสือไปด้วยนะคะ แบบฝึกวิชาภาษาไทยนะคะ จะมีบทต้นๆ คือค่อนข้างง่ายนะคะ คุณครูไม่อธิบายนักเรียนสามารถเปิดหนังสือแล้วทำความเข้าใจแล้วก็ทำใบงานได้นะคะ คุณครูขอฝากด้วยนะคะ มีนักเรียนบางคนเอาแบบฝึกมาส่งคุณครูนะคะ คุณครูก็ดีใจที่นักเรียนเอาแบบฝึกมาส่งแต่ ไม่ได้ทำมาเลยนะคะ ไม่ได้ทำมาสักหน้าเดียวเลยนะคะ นักเรียนค่ะให้นักเรียนใส่ใจด้วยเราไม่สามารถเจอกันที่โรงเรียนได้ คุณครูก็พยายามสอนออนไลน์นะคะ อัดคลิปนะคะ สั่งงานนะคะ ในหนังสือในแบบฝึกของเรานะคะ นักเรียนทำด้วยนะคะ นักเรียนจะไม่มีคะแนนนะคะ นักเรียนจะไม่มีคะแนนถ้านักเรียนไม่ลงมือปฏิบัตินะคะ ในส่วนของวันนี้คุณครูก็จะมีคลิปอธิบายเกี่ยวกับการคัดลายมือไว้ให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือตามแบบฝึกนะคะ ตามแบบฝึกที่ครูจะบอกว่า ให้ทำหน้าไหนนะคะ ท้ายคลิป ส่วนนักเรียนที่ยังไม่มีหนังสือนักเรียน คัดลงไปในสมุดเพราะบางคนเอาแบบฝึกมาส่งคุณครูแล้วคุณครูยังไม่ได้คืนให้นักเรียนไปนะคะดังนั้นไม่เป็นไรนะคะให้นักเรียนคัดลงไปในสมุดก่อนนะคะบอกว่าสมุดก็เอามาส่งเหมือนกันนะคะคัดลงไปในสมุดภาษาไทยเล่มใหม่นะคะเล่มใหม่นักเรียนมีสมุดเหลือไหมเอ่ยถ้าเหลือนักเรียนก็ขออีกหนึ่งเล่ม ขออีกหนึ่งเล่มเป็นวิชาภาษาไทยแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้คุณครูยังไม่ได้คืนสมุดให้นะคะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะตอนเรารับเงินค่าอาหารกลางวันและรับนมคุณครูจะคืนแบบฝึกให้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะว่าการคัดลายมือมีหลักการคัดยังไงวันนี้ไม่ซีเรียสนะคะการคัดลายมือก็คือการที่จะทำให้นักเรียนนะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดให้สวยๆนั่นเองนะคะวันนี้ฝากดูคลิปให้จบด้วยแล้วก็มีแบบฝึกหัดอยู่ท้ายคลิปว่าทำหน้าที่เท่าไหร่นะคะไปกันเลยค่ะ
เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพลางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัดวัดกะระยะแน่ สระหรือเครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ย สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือตัวบรรจงกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การฝึกคัดลายมือในระดับประถมศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับเริ่มเรียนจำเป็นต้องมีแบบมีหลักการคัด ขณะนี้แบบตัวอักษรฝึกหัดคัดลายมือมีหลายแบบต้องพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสม ตามปกติการเขียนพยัญชนะไทยใช้เส้นตรงแต่จะใช้เส้นมนบ้างหักมุมบ้างแหลมบ้าง เมื่อลากเส้นเปลี่ยนทิศในการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัด มีหลักเกณฑ์คัดดังนี้ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ สระวรรณยุกต์เครื่องหมายต่างๆถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อนแล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษรโดยไม่ต้องยกมือ ตัวอักษรทั้งพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และวางสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตามหลักการเขียนภาษาไทย การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะ จดเส้นบรรทัดบนและล่าง การเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะส่วนบน จดครึ่งบรรทัด เส้นตัวอักษรเรียบสม่ำเสมอ ไม่หนักบ้างเบาบ้าง เว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากัน คำในภาษาไทยเขียนติดต่อกัน และเว้นวรรคตามหลักการเขียนภาษาไทย เอาละค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้หลักเกณฑ์ในการคัดลายมือตัวบรรจงกันแล้ว ต่อไปเรามาฝึกคัดลายมือตามครูกันนะคะ เริ่มจากกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระกันนะคะ เริ่มจาก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระอัว สระอำ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน สระโอ ไม้ไต่คู นักเรียนคะ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกคัดลายมือกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ